โอ้คำถามแรกมาเลย ว่า คดี ไซยาไนด์คุณนัทปง เดี๋ยวพูดให้ฟังครับนะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังครับ เดี๋ยวพูดเรื่องคุณนัทปงหน่อยนะครับ คดีของคุณนัทปงที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ครั้งแรกผมทราบข่าวก็ดูข่าวเขานะครับผมก็ดูข่าวช่อง8ที่เขาจัดรายการคู่กับคุณพุทธ นะฮะ ปรากฏน้องเขาอายุแค่35และเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้ กรณีที่เสียชีวิตเนี่ย ครั้งแรกทางพรรคพวกหรือญาติพี่น้องก็ไปแจ้งว่าไหลตาย เหมือนกับไหลตายอย่างนั้นครับแต่ตำรวจเนี่ย ก็ต้องส่งศพเนี่ยไปตรวจพิสูจน์นะครับไปชันสูตรพลิกศพนะครับที่นิติวิทยาศาสตร์ นะครับหรือนิติเวช แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจพิสูจน์แล้วเนี่ย ผลการตรวจพิสูจน์ของทางนิติวิทยาศาสตร์หรือนิติเวชออกมาว่าพบสารไซยาไนด์ในร่างกาย พอพบสารไซยาไนด์ในร่างกายมันก็จะเกิด ข้อสงสัยรูปคดีก็เปลี่ยนไปนะครับจากที่เสียชีวิตโดยธรรมชาติกลายเป็นเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติเจ้าหน้าที่จะทำคดี ชันสูตรพลิกศพ นะครับต้องทำคดีชันสูตรพลิกศพ ภาษาตำรวจเขาเรียกคดีชอ ตรวจชันสูตรพลิกศพนะครับเพื่อหาสาเหตุการตายนะครับ ที่จริงคดีชันสูตรพลิกศพเนี่ยศพไร้ญาติศพไม่รู้ว่าต้องทำคดีชันสูตรพลิกศพ ให้รู้ว่าผู้ตายเป็นใครตายอย่างไรนะครับ อันนี้มันก็ผลออกมาชัดๆอยู่แล้วว่าเสียชีวิต แล้วมีสารไซยาไนด์ในร่างกายต้องรับเป็นคดีฆาตกรรมแล้วครับ ต้องทำคดีฆาตกรรมแล้วนะครับหนึ่งเขาอาจจะกินเข้าไปเอง เขาอาจจะกินเข้าไปเอง แต่น้ำหนัก ถูกวางยาถูกฆาตกรรม กรณีจะกินเข้าไปเองเนี่ยคนเรามันจะกินเนี่ยมันจะมีอาการบ่งบอกล่วงหน้าเช่นซึมเศร้าเครียดเขียนจดหมายลาบายหรือโพสต์เฟซบุ๊กหรือจะไปโพสต์ อะไรก็ช่างน้อยใจในชีวิตไอ้อย่างเงี้ยก็จะ ให้น้ำหนักไปทางฆ่าตัวตาย แต่กรณีของคุณนัทปงเนี่ย ผมเชื่อว่า ตำรวจเนี่ยให้น้ำหนักไปทางฆาตกรรมนะครับแล้วก็ ผมจะบอกนะครับจากการทำคดีมาอะไรมาคนที่เป็น LGBTQ เนี่ยนะครับ เขาจะวู่วามและจะตัดสินใจเด็ดขาดมากนะครับบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเถียงกันเรื่องหึงหวงกัน เขา สามารถที่จะตัดสินใจก่อเหตุฆาตกรรมได้เลยนะครับ และคนที่ฆาตกรรมคุณนัทปงเนี่ย ผมเชื่อว่า เป็นคนใกล้ชิดเขา เป็นคนใกล้ชิดเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเขานะครับอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเขา หรือเป็นคู่รักเขา นะครับเกิดการหึงหวงกันนะครับเพราะคุณนัทปงนี่รูปหล่อเนี่ย นัทปงนี่รูปหล่อเนี่ยนะครับรูปหล่อ ก็อาจจะหึงหวงกันท่านถามว่า แล้วคดีนี้ปิดไม่ยากนะครับเดี๋ยวตำรวจเขาจับได้นะครับเดี๋ยวตำรวจเขาจับได้นะครับ ผมจะบอกกับไอ้หนูคนที่ทำนะลูกนะหนูเข้าพบตำรวจเลยแล้วก็ให้การรับสารภาพ หนูเข้าพบตำรวจเลยแล้วก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า หนูเอาไซยาไนด์ใส่ น้ำดื่ม ใส่อาหารให้คุณนัทปงกิน นะครับหรือจะใส่เบียร์ใส่อะไรให้คุณนัทปงกิน โทษหนักก็จะเป็นเบา ปกติก่อเหตุฆาตกรรมโทษประหารชีวิตรับสารภาพเหลือจำคุกตลอดชีวิต หนูก็ จะถูกจำคุกจริงๆเนี่ย ประมาณ10 ปี12 ปีเท่านั้นแหละนะครับ12 ปีเท่านั้นแต่ถ้าหนูปฏิเสธคดีนี้เชื่อขนมกินได้ตำรวจจับได้แน่นะครับ ที่จริงผมมีตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับมีตัวผู้ต้องสงสัยนะครับแต่ผมจะไม่พูดชื่อ ผู้ต้องสงสัยให้เขาไขว้เขวหรือเสียรูปคดีนะครับ มันดูไม่ยากเลยครับคดีคุณนัทปงเนี่ยนะครับทำไม่ยากนะครับ แล้วคนก็ถามว่า อ้าวแล้วเขาเอาไซยาไนด์มาจากไหนก็โถไซยาไนด์เดี๋ยวนี้มันสั่งทางออนไลน์ยังได้เลย ไซยาไนด์เนี่ยสั่งซื้อทางออนไลน์ยังได้เลยนะครับ มันไม่ใช่เอามาก่อเหตุฆาตกรรมคนมันพิเรนเองไงตั้งแต่ยายแอมไอไซยาไนด์เอามาก่อเหตุฆ่าคนไปตั้งเป็นสิบสิบศพ ข่าวมันแพร่กระจายไปหมดคนก็รู้นะครับว่า ไอ้ไซยาไนด์เนี่ยมันแค่ติดปลายเล็บมาสะกิดดีดใส่อาหารเนี่ยมันตายแล้วภายใน10 นาที อันตรายมากเลย เนี่ยวงการปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ต้องมีสารไซยาไนด์ผสมนะเวลาจะลมดำปืนน่ะ จะเอาปืนลมดำเนี่ยนะครับขัดเหล็กแล้วนะครับน้ำยาผสมเนี่ยมันก็มีไซยาไนด์ผสมอยู่ด้วยนะ ผมยังบอกเฮ้ยมึงมีไซยาไนด์ทำไมวะในร้านช่างซ่อมปืนเนี่ยเขาบอกไว้ลมดำแต่ผมก็ทำไม่เป็นแล้วครับลมดำอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจริงๆเลย แล้วระวังศัตรูเนี่ย ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับผมใช้ระมัดระวังอย่างนี้ครับ ถ้า ไปกินเนี่ยไปกินอาหารเนี่ย นะครับผมจะชอบไปกินข้าวแกง ถาดที่เขาวางเขาไว้เป็นสิบสิบถาดเนี่ย ผมก็จะชี้เลยว่าเอาแบบนี้แบบนี้ราดกิน กินแค่อิ่มพอมื้อนะครับ แล้วก็จานข้าวเนี่ยไม่ใช่เอาจานข้าวมาวางไว้กับโต๊ะแล้วเดินแถไปซื้อน้ำนะ ไม่เอาครับ จานข้าวตั้งไว้ก็ต้องกินก่อนเลยกินให้หมดก่อนแล้วค่อยเดินไปซื้อน้ำแล้วค่อยกินน้ำ เวลาออกนอกบ้านนะครับในบ้านนี่มัน ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับในบ้านนะครับ ในบ้านเนี่ยเราไม่ต้องระวังแต่ถ้านอกบ้านเนี่ย ผมใช้กินข้าวแกงแต่ถ้ามาที่ร้านอาหารเนี่ย มาร้านอาหาร เขาไม่ได้เป็นศัตรูกับเราเราสั่งกับข้าวเนี่ยเขาไม่ผสมสารพิษมาให้เราอยู่แล้ว นะครับ ส่วนใหญ่นี่ ระวังของฝากนะครับไอ้ที่เขาเอามาให้เนี่ยเอาข้าวหลามมาให้เนี่ยโอ้ยเผาข้าวหลามมาเนี่ยนะ ใส่ผสมข้าวหลามมาเนี่ยตายเลยนะครับของฝากเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ผมเนี่ยเวลาใครเอาของฝากมาให้ ถ้าไม่บอกชื่อนะไม่รู้จักเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้ากินนะครับ ไม่ค่อยกล้ากินนะครับ ต้องระมัดระวังอ่ะ โอ้ยคดีคุณนัทปงไม่ยากฮะ ไม่ยากจับง่ายครับเดี๋ยวก็จับได้ครับ แต่ว่าการจะทำการจับกุมใครเนี่ยตำรวจต้องมีพยานหลักฐานในการพิสูจน์การกระทำความผิดเขา ไม่ใช่สงสัย นะครับไม่ใช่สงสัยแล้วก็จับนะครับต้องแสดงให้ศาลท่านรู้ให้ศาลท่านเห็นด้วยให้ศาลท่านออกหมายจับนะครับ ผมว่าน่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันหึงหวงกันครับ หึงหวงกันนะครับ แล้วก็ เอาใส่ไปนิดเดียวครับมันนิดเดียวเองอ่ะมันใส่อะไรไปนิดเดียวครับ10 นาทีก็ตายแล้วฮะ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะคำถามมันค้าง ไม่เป็นไรครับถึงจะเผาศพไปแล้วเนี่ยแต่ผลการ ศพเนี่ย ที่เขาอายัดศพไว้ก่อนเนี่ย หนึ่งอาจจะมีประเด็นสงสัยทางการแพทย์อาจจะมีการผ่าพิสูจน์ซ้ำ นะครับก็อาจเป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้นิติเวชเขาชันสูตรพลิกศพไปเรียบร้อยแล้ว ถึงศพจะเผาไปแล้วก็ไม่ทำให้รูปคดีเปลี่ยนไปแล้วครับ มันต้องไปสอบคนเป็นครับ ว่าใคร หนึ่งต้องมีสาเหตุก่อนหนึ่งต้องมีสาเหตุก่อนนะครับการจะก่อเหตุฆาตกรรมต้องมีสาเหตุก่อนนะครับว่า แต่ ทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิง มันอย่างนี้ครับสาเหตุในการก่อเหตุฆาตกรรมนะครับ แย่งถิ่นที่อยู่แย่งรู้สังวาสแย่งอำนาจวาสนาแย่งอำนาจหน้าที่เนี่ยมีไม่กี่เหตุครับนะครับ ถิ่นที่อยู่รู้สังวาส <coughs> แย่งอำนาจวาสนานะครับ เรื่องหึงหวงครับผมว่าเป็นเรื่องหึงหวงครับ โอ้ท่านไม่ต้องห่วงแล้วครับเดี๋ยวไม่กี่วัน มัน มันไม่ใช่ไซยาไนด์มันไม่ใช้ ถ้าสมมุติว่าเป็นสั่งห้ามเลย สารไซยาไนด์เป็นสารต้องห้ามห้ามจำหน่าย ต้องมีใบรับรองจากแพทย์หรือ มันก็คงห้ามลำบากอะถ้าอย่างนั้นก็ต้องห้ามยาฆ่าหนูด้วยสินะครับยาฆ่าหนูแลนเนตอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นอันตราย ต้องใช้ระมัดระวังตัวช่องมันค้างใช่ไหมต้องใช้คำว่าตุยอ่ะตุยอ่ะโอเค ช่อง อ่ะอันนั้นไม่บล็อกวะนี่อะไร YouTube หรืออะไร
อันนี้ TikTok ค่ะ
อ้าวปกติมันบล็อกไปแล้วนะลูก
ของพ่อหนูไม่บอก
ของพ่อหนูใช่ไหมผู้ใหญ่เอ็มนะฮะผู้ใหญ่เอ็มที่ป่าซางพ่อไอ้น้องกวางนะฮะ ถ้าเป็น ของปู่บล็อกไปแล้ว
แปลกเหมือนกันพี่บอก
และคนดูยอดคนดูลดไหม
ไม่ลดค่ะ
2,000 กว่ามันจะลดเหลือ 300-400 เองนะมันจะบล็อก
อันนี้1,200
ฮะ
1,200
พันอะไรนะ
1,200
1,200 เหรอ ก็ถือว่าคุณนัทปงเขาทำบุญมาแค่นั้นครับนะฮะถ้ามันไม่เกิดเหตุ ถูกฆาตกรรมผมใช้คำว่าฆาตกรรมนะฮะ ฆาตกรรม เขาก็จะ อะไรนะอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตก็ได้ใช่ช่องผมช่องดำเนี่ยมันบล็อกไวเหลือเกินนะครับ โอ้ยผมก็อุตส่าห์ มีคนติดตามตั้งเกือบล้านคนนะครับ900,000 กว่ามันบล็อกปุ๊บหายไปเลยนะครับ ผมเลยไม่ได้ไปไลฟ์ช่องดำเลยนะครับ เวลาพูดอะไรมันต้องระมัดระวังนะฮะ แต่เขาก็ให้มีความเคลื่อนไหวไม่นั้นมันบล็อกอีกนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะโพสต์รูปอะไรซะหน่อยนะฮะ ลงไป ทำก็ไม่ค่อยเป็นนะครับเวลาจะโพสต์รูปอะไรแล้วผมก็กดโพสต์ไปเนี่ยนะ เพลงมันขึ้นมาให้เองเลยนะผมไม่ได้ไปเลือกเพลงนะครับ บางคนบอกแม่ผมเลือกเพลงซะเข้าท่าเลย <laughs> ไม่ได้เลือกมันเลือกมาให้เองเลยนะครับอีติ๊กเนี่ยนะฮะ อีติ๊กมันเลือกให้เองเลยครับ ผมกดรูปนั่งหน้าเต็นท์นะอีติ๊กมันเข้าเพลงให้เลยนะครับ กดรูปอะไรท่านลองทำดูสิครับพอจะโพสต์มันเลือกเพลงให้เลย AI นี่มันฉลาดนะฮะ ใช่กดเลือกเองได้แต่ว่า คือผมเป็นคนง่ายๆไงพอผมจะโพสต์รูปอะไรปุ๊บพอผมกดโพสต์เพลงนี้มาก็เอาแล้วว่าแม่นใช้ได้นะฮะใช้ได้นะครับใช้ได้ เอ้ยไอเราครับ มันอยากจะกินของหวานเนี่ยนะ อยากจะกินของหวานเอาไอ้นั่นมาก็ได้วะ ข้าวต้มมัดมาไป เมื่อวานหมอห้ามหมอบอกว่าให้เบาของหวานนะครับกดใส่ไส้ไปสัก6 ห่อ4 ห่อหรือ6 ห่อ ปกติไม่นั้นก็จะกินโรตี โรตีมันอร่อยมากลองกินโรตีกรอบที่นี่นะ ผมแล้วกินประจำเลย2 แผ่น2 แผ่น2 แผ่น พอไปตรวจเบาหวานขึ้นไปไอ้น้ำตาลยังไม่ถึงก็เป็นเบาหวานนะคนปกติเนี่ยเขาห้ามเกิน 6.5 นะครับของผมนี่ 6.2 สีเทาเข้มแล้วครับเป็นคนเทาเข้มแล้ว ถ้า 6.5 ต้องกินยาเบาหวานตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็เลยไปกินนี่แล้วเริ่มกินใน ไอ้อะไรว่าไอ้แอตตาเซีย 14ของคุณซีศิวัฒน์นะ